โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะอยู่ผมซินคนเดิมครับวันนี้มาเล่น DragonBall เช่นเคยนะฮะDragonBall z Budokai เช่นเคย <laughs> ก็มาต่อกันนะฮะในเนื้อเรื่องของ จอมันบูนะฮะตอนนี้จอมันบูคิดแล้วนะครับจอมันบูเด็กแล้วนะฮะ มาดูกันว่าโกคูจะเป็นซูเปอร์ย่าขั้น3นะครับโอเคลุยกันเลย นะฮะตอนนี้ก็ยังเป็นหวัดอยู่นะครับ ผมอัดรัวๆนะฮะตอนนี้เป็นขั้น3แล้วครับ
この目で見せて。
มาเว้ย ร่างขั้น3นี่เป็นร่างที่โหเท่มากนะฮะ
カカロット、すごいやつだよお前は。
โอ้โห จริงๆมันก็เท่ทุกร่างเลยครับ
あの魔人ブーは
เพราะว่าผมเป็นคนชอบสีเหลืองนะฮะ
俺にはとてもかなう相手じゃなかっ
สีเหลืองสีทองอะไรพวกนี้โอ้ใจเย็นโอ้นะฮะ จามันบูคิดเนี่ยจะเป็นตัวที่เร็วมากนะครับเพราะว่าเร็วที่สุดในบรรดาตัวโกงไม่ใช่ตัวเกลง
た。あいつと戦えるのはお前だけだ。なんとなく分かった気がする。
ไปไหน มา
なぜ
ยังโต้กันได้นะครับ
天才であるはずの俺がお前にかなわない。
โอเคพลังขึ้นต่อไป มา
守りたいものがあるからだと思ってる。
โอ้โห ไม่โดนเว้ยดูได้เว้ย
守りたいという強い力が
ซึ่งท่าสุดท้ายของขั้น 3 จะเป็นหมัดมังกรนะฮะ
得体の知れない力を生み出しているのだと。
หมัดมังกร เป็นท่าที่เท่มาก ชอบจริงๆลิงต้องคารวะ
それはあるのかもしれない。それは今の俺も同じことだ。
ว่า <coughs>
俺は俺の思い通りにするために、
เรียบร้อยไป เอาไป
楽しむために、敵を殺すために、そしてプライドのために戦う。
มา เอาไง ใจเย็น โอเค โอ้
だが、あいつは違う。勝つために戦うんじゃない。
โอ้โห มา เข้ามาดิ
絶対負けないために
อ๋อมึงทำอะไรโดนอีก
限界を極め続け戦う。
ดีแล้วโอ้เป็นตัวที่เร็วมากนะผมเกลียดมากเลยเชี่ยเป็นตัวแบบนี้
だから、相手の命を絶つことにこだわりはしない。
สู้ยากนะครับ ขั้น3มันชาร์จช้าด้วยไงเพราะว่าพลังมันเยอะนะครับ
あいつはついに、
ต้องใช้พลังเยอะนะฮะ
この俺を殺しはしなかっ
ก็เลยทำให้เสียเปรียบนิดหน่อยเฮ้ย
た。まるで、
โอ้โห
今の俺が本音信じると人の心を持つようになるのを分かっていたから。
เชี่ยเอ้ย เอาตีนทะลุดินอีก นี่ครับ
頭にくるぜ。
ท่าแม่งโหด
戦いが大好きで、優しいサイヤ人なんてよ。
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
頑張れ、カカロット。
ชิบหายละ
お前が
ขนาดขั้น3ยังเอาไม่อยู่ จะทำอะไรกินล่ะแบบเนี้ย
ナンバーワンだ。
โอ้โห
立て！戦士の意地があるなら立ち向かえ！
โอ้ เราต้องหนีแล้วครับไม่งั้นอยู่ไม่ได้นะฮะ เลือดแม่งไอ้นี่ละ ต้องใช้หมัดมังกรแล้วครับไม่งั้นอยู่ไม่ได้แน่นอน ไป โอเคครับ มามัด มังกร เรียบร้อยไป นี่ใช้อีกใช้อีกนะฮะไม่งั้นหนีก่อนแต่ว่า งั้นอยู่ไม่ได้ โอ้โหท่ามันก็ โหดเหมือนกันนะครับท่าสุดท้ายมันนะฮะ เหมือนของฟิเซอร์เลยครับ เป็นคล้ายๆบอลกินจิลูกเล็กๆแต่ว่าทำลายโลกได้เลยนะฮะ ไม่เป็นไรเรามีมันมังกรอยู่ ไปเลย2หลอด โอ้โห เฮ้ยไม่เอาโอ้โห ไอเชี่ย ประมาณแดงเลยอะเลือดแดงแน่นอน นั่นไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอา cutscene ครับ โอเคโต้กัน โอเคได้อยู่
こっちが本場のカメハメハだ。
โอ้ยโอ้ย โอ้ย หนีครับไม่อยู่กูไม่อยู่แล้ว ขอมันมังกรหน่อย โอ้ย หนีดิ นะฮะเมื่อกี้ถ้ากูโดนท่านั้นนะครับเรียบร้อยแน่นอน ฟุกมาเฉยเลย เข้ามาดิมึงเข้ามาดิ เฮ้ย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  อุ้ยเรียบร้อยสัตว์ ตายเลยกูนะฮะ เอาใหม่ครับผม โอเคครับตอนนี้ผมตอดมันได้ประมาณ3หลอดแล้วนะฮะ ผมดูเชิงเริ่มดูเชิงได้แล้ว นะครับ โอเคเราต้องหนีออกจากมันนะฮะ งั้นอยู่ข้างมันแล้วมันจะทำแบบนี้ครับ มันจะใช้ท่ามุดดินนะฮะ โอเค พยายามจะอยู่ข้างมันนะครับ โอเคตอนนี้เราต้องต้านพลังแล้ว โอเคพอหลังจากนั้นเรารีบหนีเลยครับ แล้วก็ มองนี่ สายหนีก็มา เอาไป ไล่ตามกูอยู่ได้ ตามทำไมนักหนา มาดิมาดิ โอ้โหไม่ตามอ่ะ ขอชาร์จก่อนดิ ใจเย็นดิ ตามทำไมนักหนา นั่นไง โอเคครับ
このままではまずいぞ。
โอ้โห ถ้ามันตามไปช่างเรื่องของมัน โอเคมันใช้ท่าสลีปครับ สลีปก็สลีปดิ มาดิเจอกูมาดิ เหมือนเลือดมันจะเพิ่มด้วยนะครับชิบหายแล้วครับ มา โอเคมันมังกร เรียบร้อยไป แน่นอน หายไป โอ้โหแม่ง จริงท่านี้ไม่ต้องหนีก็ได้นะฮะให้กดป้องกันก็ใช้ได้แล้ว แต่เราโง่เอง ไปเผลอนะครับลุกขึ้นดิ หนีไปเลย อย่าให้มันตามนะครับ หนีออกจากมันซะ ขอมันมังกรอีกทีนึงได้ไหม
奴のパワーがアップしてる。
มา โอเค ใช้ได้ เอาไป จะตายแล้วครับมันจะตายแล้วครับ เรียบร้อยครับ กว่าจะชนะ ต้องวางแผนให้ดี
ちょっとやりすぎ。
ต่อกันเลยครับโอ้เฮ้ยน่าจะเป็น part สุดท้ายน่าจะเป็นตอนสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย นี่ไง มันเป็น connectulation แล้วอ่ะ น่าจะเป็นด่านสุดท้ายนะครับ part นี้อาจจะสั้นไปหน่อยก็ ไม่เป็นไร
始めるぞ。
นะครับโอ้โกคูเรา โซมขนาดนี้เลยเหรอ
そうか、元気玉だ。
สู้ไม่ไหวแล้วเนี่ย จะมันบูคิด
ベジータめ、らしくない真似をしやがるぜ。
โอ้ยโอ้ย ไม่ลืมดูอะไรมืดๆ <laughs> มาดิ เอาไป มาเลย เอาแบบนี้ชอบโอ้โห พอด่านสุดท้ายดิอะไรอะไรมันก็ลดช้าไปหมด
完全じゃない。
มา โอเค มาเลย ตบ ตบอีก ไม่ไง เอาไป ใช้ได้ นี่ไงแล้วก็หนี <laughs> ตีสองทีแล้วก็หนีครับ ไม่ได้แดก บอกเลย โอ้โห ใจเย็นดิ เรียบร้อยไป ตบตีตบแล้วก็ตบตบตบแล้วก็ตี มา จะมืดอีกไหมมืดอีกไหมมาดิ รอต้านพลังครับโอเค มันจะเปลี่ยนตัวน่าจะเป็นเวจิต้าโอ้โหน่าจะเป็นไอ้บู มาดำดอยอะไรเนี่ย ฮะ ตอนนี้บูนี้มันเป็นคนดีแล้วนะครับ โอ้ย ไอ้เชี่ย <laughs> เอามันทำห่าเหวอะไรเนี่ย ทำห่าอะไรก็ไม่ได้ เปลืองเปล่าๆมา บูบู บูกับบูน่าจะเข้ากันได้ โอ้โหกลัวเข้ากันไม่ได้แล้วแหละ ไอชิบหายโอ้โห เกือบตายไปแล้ว โอ้โหพลังขึ้นเต่าเย็ดเค
デブの方はもう死にかけだ。
ก็โชคดีใช้พลังขึ้นเต่าได้ ดูดโอ้โห ดูดพลังได้นะครับ ก็ใช้ประโยชน์ได้อยู่นะ ใช้ได้เลยแหละ ไหนเยี่ยมมากบู ไหนเยี่ยมมาก แต่วันนี้นายจะไม่ไหวแล้วไปซะ <laughs> เงามาทำไมเนี่ย โอเค ไม่ต่อยก็ไม่เข้า มิสเตอร์ซาตานเอ้ยโอ้โหครั้งนี้ต่อยเข้าครับ โอเค ป่าไอพ่นด้วย เทสัตว์ เอาของขวัญครับของขวัญ ไม่เอาละ <laughs> ไม่เอา จะมันวัวว่ามึงให้กูทำดอยอะไรเนี่ย ไปเลย นี่โอ้โหมีสู้ด้วย มิสเตอร์ซาตานนี่โอ้โห combo กับ ไอ้จามันบูได้ อะไรขอให้เข้าไปเถอะเข้าเถอะโอ้เข้าด้วยโอเค เข้าทุกดอกเลยเว้ย โอ้โหคว้างก้อนหินไป <laughs> อย่าแม่งคว้างก้อนหิน หน้าหนาดยิ่งนัก มา โอเค โหโดนเตะคว่ำ บูมาช่วยเยเค เทสัตว์โอ้โห เล่นเกมหรือไงเนี่ย ไปถึงก็ถีบซ้ำ เทสัตว์รัสเซีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดีอะ โอ้โหเหนื่อยเหนื่อย ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยเหนื่อยหลายหลอดด้วยเรื่องมัน คือเหนื่อยหลายหลอดเหนื่อยหลายหลอดอุ้ย เร็ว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  ตื่นตื่น พอแล้วไปได้แล้ว เวจิต้า เหมือนโกคูมันจะรวบรวมพลังหรือเปล่าฮะให้เรามาถ่วงอะไรแบบเนี้ย โอเค คุณโกคู เร็วๆเลย
声に騙されるなって。
มาเฮีย
絶対魔人ブーの仲間だ。
เอาไป โอ้ทำไม่ค่อยเข้าเลยว่ะ
もしもし。
โอ้โห เอาไปรัวๆโอ้ทำไม่ค่อยเข้าเลย โอ้ยเฮ้ย
サタン？
มา
サタンだ。
เอาไป
もしかしてブーと戦ってるって
มา ของแบบนี้ก็ชอบ
ミスターサタンだったんですか。
ชอบมากๆเลย ชอบมากๆเลย
そうだ。
เอาอีกเลยอยากได้อีกก็บอกครับ น้องคิดบูครับโอ้กูโดน ครั้งนี้กูโดนอุ้ย ไอชิบหาย กูโดนเฉยเลย ไม่แฟร์เลยแบบนี้ไม่แฟร์เลย มาดิ เต็มหน้าแน่นอน คาสินได้แล้วมั้ง จบกันได้แล้วมั้ง โอเค กูไม่ยอมโดนท่านั้นง่ายๆหรอก กูโดนมาเยอะแล้ว มา เอาไงกับชีวิต โอเค เอาไงกับชีวิต เรียบร้อยไป ไอเชี่ย
徐々に押してき
โอเคครับ มา โกคูกลับมาแล้ว เรดี้
離れてろ、ベジータ。
ขอบคุณนะเบจิต้า ขอบคุณนะเบจิต้า
悟空さんの気が元に戻ったでしょ。
มึงตัว ต้านกันตรงนี้เลย โอสัต โอสัต มา ขอบคุณนะพวกนาย มา สู้แบบเต็มที่เต็มพิกัด มา ตบ ตบอุ้ยอุ้ย อุ้ยโดนกลับ4 เท่าอุ้ย ใจเย็นบู นายใจเย็น ค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไปน้อง เอาไปเลย เอาไปเลยกูให้ก่อนเลย เอาไปเลย
おめえはすげえよ。
สุเก้เหรอลาก่อนนะไอสัตว์ มาคาซีนพอดี
おめえはすげえよ。
พอดีเลย
よく頑張った。たった一人で。
ขอโทษนะตอนนี้ฉันกำลังรวบรวมพลังอยู่ อันนี้ที่เราใช้อีกเมื่อกี้นั่นแหละครับ เอาแล้ว
おめえはすげえよ。
ลาก่อนนะ บายบาย เรียบร้อยครับแต่อันนี้รุนแรงครับ หมดหลอดเลยครับ เป็นไงครับ ชิบหายเลยครับตายกันหมดเลยครับ พอยแม่งเท่าไหร่แล้วเนี่ย เยอะชิบหาย โอเคครับผมจบในเรื่องของจอมมันบูเลยว่ะ นะฮะสรุปได้ค่อนข้างจะ ยากหน่อยนะฮะสำหรับใครที่ไม่ได้ดูการ์ตูนเนี่ยก็อาจจะงงๆนะครับ เพราะมันสรุปได้ สั้นมากนะครับ โอเคครับเซฟครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าในเรื่องต่อไปจะเป็นอะไรนะฮะ เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ย มันจะมีของ GT แล้วนะครับซึ่ง GT ไม่ใช่คนเขียนดราก้อนบอลตัวจริงมั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับ โอเคนี่ครับเป็นเรื่องของ GT นะฮะแล้วก็มี The Movie อีกเดี๋ยวไว้มาเล่นกันใน part หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ครับรักผมและอย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามผลงานผมต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย